เรียนคณะกรรมการ ดิฉัน นางอังสนาแขนสีแสง พร้อมด้วย นางสาวดอกคูณปัญญามณี นางสาวกุลณัฐธรรมโชติโรงเรียนเทศบาล3วัดเหนือ สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดทำสื่อนวัตกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ในชื่อชุดกล่องหรรษาจับคู่ภาพต้านทุจริตค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำสื่อ 1. เพื่อจัดทำสื่อประกอบการสอนชุดกล่องหรรษาจับคู่ภาพต้านทุจริต 2. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจ สามารถปฏิบัติตนในการต้านทุจริตได้ถูกต้อง 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริต วัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำสื่อ 1. ลัง 2. กาวสองหน้าบาง 3. กระดานแม่เหล็ก 4. แผ่นแม่เหล็ก 5. รูปภาพ 6. กรรไกร 7. คัตเตอร์ 8. กระดาษสีสองหน้า กิจกรรมการเรียนการสอน ครูได้จัดกิจกรรมเคลื่อนไหว โดยครูให้เด็กๆสวมกล่องหรรษา พร้อมกับเต้นประกอบเพลง โตไปไม่โกง
จิตสำนึกที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ลาลาลาโตไปไม่โกง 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 ลาลาลาโตไปไม่โกง
หลังจากนั้นครูได้อธิบายรูปภาพกิจกรรมการปฏิบัติตนที่สื่อให้เห็นถึงความซื่อสัตย์สุจริต โดยให้นักเรียนจับคู่ภาพเหมือน โดยแบ่งเด็กๆออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่ากัน ให้แต่ละกลุ่มผลัดเปลี่ยนสมาชิกในกลุ่มออกมาจับคู่ภาพบนกระดานแม่เหล็ก ให้ถูกต้องพร้อมกับอธิบายการปฏิบัติตนในรูปภาพค่ะ ผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการใช้ชุดกล่องหรรษาจับคู่ภาพต้านทุจริต นักเรียนสามารถมีความรู้ มีความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตนในการต้านทุจริตได้ถูกต้อง เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเป็นพื้นฐานด้านความคิดและพฤติกรรมจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคตค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านกรรมการที่ได้เสียสละเวลา รับชมและรับฟัง ขอบพระคุณค่ะ